สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง awman หนึ่งสี่ศูนย์ ก็วันนี้สิ่งที่พวกเราจะมาทำก็คือการเล่นเกมนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นคลิปแรกของช่องนี้เลย ก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ติชมได้นะ ก็เกมที่จะเล่นวันนี้ จะเล่นอันเนี้ย เดี๋ยวนะ ที่คิดไว้นะ นี่ Sword of Madness ก็คือยังไม่เคยเล่น แล้วก็ซื้อมาเพราะว่ามันมีภาษาไทย เราก็จะมาดูกันว่าเนื้อเรื่องเป็นไง เกมสนุกเปล่า โอเคครับ มาเริ่มกันเลยก็ที่เล่นเนี้ยจะอยู่ในเครื่อง Nintendo Switch นะ แล้วก็ตัวเกมถ้ายังไงสนใจอยากได้เกมอะไร อยากลองดูเกมอะไรก็มาคอมเมนต์บอกได้ เอ่อ เขาบอกมีภาษาไทยใช่ปะ มันมี multiplayer ด้วยเหรอ สุดยอด เอ้ย กดผิด กดผิด อ่ะ เรามาดูเครดิตกันพลางก็ได้โอ้โห ข้ามไม่ได้ด้วยนะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ Option อืม นี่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  ทุกคน มีภาษาไทยจริงด้วย เสียงดนตรีเหมือนมันจะดังไปหน่อย มาดูดี เดี๋ยวขอลองลดเสียงก่อน เออ น่าจะได้อะนะ โอเค มา เริ่มเลย จากที่เห็นนะคะ ก็มา เริ่ม ยังไม่เริ่ม ยังไม่เคยเล่น
Far up in the skies,
มาดูเนื้อเรื่องไปด้วยกัน
on those baleful, moon-cursed nights, you can see the towers of Madness, staring back menacingly. We must open the third gate to gain access to the moon once more. We do this unwillingly, but we must.
แต่เราต้องทำ อืม ตัวอักษรอย่างกับหนังผี มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ feel อะไรประมาณนั้น ดูดิจะโหลดนานเปล่า ปกติ Nintendo Switch อ่ะ มันจะโหลดเข้าเกมนานหน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่าใน พี ซี มันจะแบบพอๆกันไหมนะ คือเราเป็นวิญญาณเหรอ เหมือนเราเป็นวิญญาณเลยอะโอ้โห
We took shelter in the old sewers.
เราอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำเก่า อื้อหือ เสียงโคตรหลอน เสียงหลอนมาก คือ ไอ้เส้นๆนี่คือมันเป็น มันยิงปืนหรือมันใช้อะไร มันทำอะไรได้มั่งเนี่ย แดดได้ไหม ยังทำอะไรไม่ได้อะ นี่คือผู้อพยพ พวกเขามีขาเยอะเกินไป ขาเยอะเกินไป ก็คือคลั่งไปแล้ว บ้าไปแล้ว อเล็กซ์ ข้าไม่อยากฝันอีกแล้ว สัตว์ประหลาดเหล่านั้น ข้าบ้าไปแล้วแน่ๆ ข้าบ้าไปแล้วแน่ๆ เจ้าบ้าเหมือนกันหรือเปล่า หากข้าเป็นบ้านั่นแหละโชคดี ขอทวยเทพจงส่งสารผู้ที่แข็งแกร่งให้รักษาสติไว้จนได้ถึงที่สุด จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ข้าขอไม่ฝันอีกเลย ฝันของข้าบอกเล่าสิ่งในอนาคตและอดีตมากเกินไป คือมันเป็นผีในความฝันเหรอ หรือว่าอะไร หอคอยแห่งปัญญา ซ้ายไปได้ปะ ออกไม่ได้ มี double jump ตัวเรามันเป็นตัวอะไรอะ เหมือนวิญญาณเลยอะ เหมือนผู้คุมวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะ พลังเวทไหลทะลักอยู่ในตัวเจ้า เป็นวิธีที่ไม่มั่นคงในการวาดผ่านอากาศ มันคือ ลองกดได้ไหม อ๋อ มันคือการ dash dash ขึ้นบนได้ไหม อ๋อ dash ขึ้นบนได้ อ๋อ แต่มัน dash ติดกันไม่ได้นะ โห วาร์ปแดชนานมาก แป๊บนึงจะจับ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมก็โอเค ลัทธิ ผู้อพยพอีกคนงั้นเหรอ ได้เราให้ที่พักพิงที่ปลอดภัยแก่เจ้าได้ รับแหวนนี้ไปและมุ่งสู่อารามแห่งเลือด แต่จงระวังให้ดี พวกสัตว์ประหลาดบุกเข้ามาทำลายชั้นล่างของหอคอย หากยงสุตอนต้องการเจ้าจะรอด น่าจะเป็นเหมือนเทพเจ้าของลัทธิเนี่ย โยนโซ่ออกไป สวมแหวนนั่นซะแล้วทำลายสิ่งกีดขวาง เล็งด้วยจอยสติ๊กซ้ายหรือขวา โจมตี แซด อาร์ แซด แอล โอ้ย โยนโซ่ออกไป คือเราต้องใส่แหวนนี้ก่อนปะ อืม ใส่แล้ว อ๋อ แล้วมันก็มีอะไรก็ไม่รู้อยู่บนหัว ทำไมกดไม่ติด เดี๋ยวนะ ขอลองใหม่ เดี๋ยวดิ มันทำไมมันติดแค่ ปุ่มเดียวอะ หรือว่าเราต้องใส่สองอันเหรอ อ๋อ มันได้แค่ซ้ายกับขวาไง ก็แสดงว่าถ้าเราได้อีกแหวนหนึ่งมา มันก็จะยิงอีกฝั่ง โอเค ไม่รู้เลยว่าตายยัง แหวนกระดูกไฟ มา ใส่เลยรออะไร ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวโคตรใหญ่ กระโดดมา ค่ะ อะไรอะ เมื่อกี้อะไรอะ มันคืออะไรอะ เสื้อคลุม อ๋อ เพิ่มชีวิต แล้วก็ต้านทานสายฟ้า ยี่สิบห้า โอเค อืม โห โคตรไม่แรง โอ้โห มันไม่แรงเลยอะ ไอ้ไฟเนี่ย มันโจมตีเท่าไหร่อะ ทำไมมันไม่แรงเลย เสียงคือโคตรหลอน ขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหม ไม่มี แดดขึ้นไปได้ไหม ไม่ถึง อ๋อ เหยียบบนนี้ได้ <laughs> นึกว่าต้องแดดไป แป๊บนะ บังคับยากอ่ะ อุ้ย ทำไมวะ ที่จริงเขาบอกให้ลงไปข้างล่าง ทำไมเราขึ้นมาข้างบนได้เลย ดังนั้นมันจึงเริ่มขึ้น คือฟอนต์น่ะน่ากลัวมาก สาวกที่สร้างมาอย่างดีสดใหม่จากทุ่งหญ้าแห่งโลมแลนด์ การแดชจะทำให้เกิดไอมนต์ปั่นป่วนที่ด้านหลัง ศัตรูที่ได้รับไอมนต์นั้นจะได้รับความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อาวุธเราเปลี่ยนเหรอ ตอนแรกเราเป็นแหวนไฟไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเปลี่ยนอาวุธเราอะ สาวกโคตรเยอะ เลือดสี่โคนผวงพวกเอาเตอร์วัน มันไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเจ้า แล้วไง แล้วไง อ่า ไอมนต์ปั่นป่วนอยู่ได้นาน แมงมุมยักษ์เป็นผู้สร้างใยเหล่านี้ เสื้อคลุมบินได้ แหวนแห่งมิสไซล์ ก็มีตั้งอยู่สามร้อยแปดสิบหก อัพได้อยู่อันเดียว เดี๋ยวนะ แต่เหมือนมีตรงนั้นอีก อ๋อ จำเป็นปะ ต้องมีไหม อืม ค่อยกันก็ได้มั้ง เก็บเงินก่อน ซ้ายขวา ไปซ้ายก่อนนะ ภาพมันหลอนเวอร์ คือจะขึ้นบันไดยังยากครับบอกเลย นี่คิดถูกคิดผิดเนี่ยมาซ้ายก่อนเนี่ย <laughs> อะไร มันให้เรามาทำอะไรตรงนี้ เดินมั่วซั่วมาก อ้าว น่าจะต้องลงไปเรื่อยๆนะ นั่นอะไรอะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวออก เรานั้นเป็นหนอนแมลงเมื่ออยู่ต่อหน้าเทพตัวจริง ท่านเฮดมาสเตอร์ที่เป็นสุพรีมของเรา ข้าไม่ได้สวมหน้ากาก โอ้โห ดูเสียง ดูเสียง <laughs> สุดยอด สุดยอด อันเชียนและพลังสายเวทนั้นมีมลทินและเชื่อมต่อกับอัลเตอร์กอด อย่างไม่ถูกต้อง คือที่นี้เป็นแบบ เป็นเหมือนที่พักของไอ้ลัทธิเนี่ย แสดงว่านะ ไป มีไฟเขียวไฟแดง หนังสือแห่งความตาย เอ่อ ตัวเล็กมาก บนดวงจันทร์ที่แดงก่ำ พวกมันเหล่านั้นเยาะเย้ยเรา ผู้พิทักษ์หายไปแล้ว เราจึงไม่มีทางเลือก อื่นนอกจาก ระเบิดประตูที่สามอีกครั้ง เราต้องเดินทางไปยังดวงจันทร์ปีศาจของความผิดพลาดในอดีตของเราและทำลายทุก สิ่งที่มีกุญแจอยู่ หนังสือแห่งความตาย อืม ระดับความยาก ปกติแล้วกันนะ ปกติเถอะ ไม่ต้องยากมากก็ได้ หึ ประตูนี้นำเราไปสู่โรมแลนด์ที่ซึ่งหลายคนหนีไป เราควร ไม่เป็นไร กดมาแล้ว ดันเจียนแห่งปัญญาที่ถูกลืม เมื่อเราจะพบกับความน่าสะพรึงกลัวที่อาศัยอยู่ในดันเจียนแห่งปัญญาที่ถูกลืม น่าจะยังไม่ถึงเวลานะ คิดว่า ไป แต่ว่าถ้าออกไปใช่ไหมคลิปมันจะยาวไปหรือเปล่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เราจะไปสู่โลมแลนด์ที่ซึ่งเขาบอกว่า หลายคนหนีไป เราจะเข้าไปกัน ก็ ยังไงก็แล้วแต่ ช่อง awman หนึ่งสี่ศูนย์ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ